เอ๋ยพุทธทาสคงอยู่ไป ไม่มีตาย พุทธ พุทธ
ทีนี้ก็มาถึงคำว่าการหลุดพ้นจาก อาสวะ คำว่าหลุดพ้นจากอาสวะ สรุป ความลงได้ในคำพูดสั้นๆเพียงคำเดียวว่าวิมุตติ วิมุตติแปลว่าหลุดพ้น เมื่อถามว่าหลุดพ้นอะไรหลุดพ้นจากอะไร ก็หลุดพ้นจาก อาสวะ เพราะไม่มีอุปาทานในสิ่งใด เรื่องอาสวะโดยละเอียด จะมีกล่าวที่คำนั้น ในที่นี้จะกล่าวแต่ใจความว่า ความเคยชิน แห่งการเกิดของกิเลสและการสะสมกิเลสในความเคยชิน นั่นเรียกว่าอาสวะ เป็นภาพพจน์ เพื่อเกิดความเข้าใจง่ายๆว่าเหมือนกับเราหมักดองอะไรไว้ สิ่งนั้นจะมีผลเกิดขึ้น รุนแรง หลายเท่าตัว เช่นเอาแป้งมาหมักมาดองเข้าไว้เกิดการบูดเน่าแล้วมันก็มี ความรุนแรง มากขึ้นหลายเท่าหรือหลายสิบเท่า อาสวะ คือกิเลสนี่ก็เหมือนกันคือการหมักดองแห่งกิเลส ลงไปในสันดาน มันก็เกิดการฟูขึ้นโดยง่ายแห่งกิเลสเมื่อไรก็ได้ เมื่อได้อารมณ์มาสำหรับความยึดมั่นถือมั่น ทางตาทางหูเป็นต้น มันก็ฟูออกมา จากความเคยชินที่จะเป็นอย่างนั้น ไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เรียกว่าอาสวะนี่เป็นตัวเป็นตนโดยเด็ดขาด ไม่ขึ้นอยู่กับเหตุปัจจัยอย่างนั้นก็ไม่ใช่ มันเป็นสังขารธรรมตามธรรมดา ต้องมีเหตุปัจจัย ถ้าเป็นปฏิสมุปปนธรรม ปฏิจจสมุปปนธรรม ต้องอาศัยการเนื่องกันเนื่องกันเนื่องกันแล้วจึงเกิดขึ้น แม้อาสวะก็เป็นอย่างนั้น อย่าได้เข้าใจผิดไปว่ามันเป็นตัวเป็นตนนอนอยู่ในสันดานเหมือนกับว่าเป็นของเที่ยง ถ้าเป็นของเที่ยงแล้วก็ไม่อาจจะละได้ หรือว่าคนจะไม่อาจหลุดพ้นจากอาสวะได้ การหลุดพ้น จากอาสวะ ได้ตรัสสรุปไว้ หลายลักษณะอาการ แต่ความหมายเหมือนกันทั้งนั้น เช่นอย่างหนึ่งได้ตรัส ว่าหลุดพ้นเพราะ ศีลสมาธิปัญญา อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วในข้อที่ว่าการละอนุสัย เมื่อมีศีลสมาธิปัญญาอยู่ มันคอยสกัดกั้นไม่ให้เกิดอนุสัย หมายความไม่เติมเชื้อให้แก่อาสวะ ที่มันเคยมีอยู่ก่อนมันก็ร่อยหรอลงไป ความข้อนี้จะได้ยินอยู่ทั่วไป มากกว่าลักษณะอันอื่น เช่นว่า ศีลปริภาวิโต สมาธิมหัพพโล โหติมหานิสังโส สมาธิที่ศีลอบรมดีแล้วย่อมเป็นสมาธิมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ สมาธิปริภาวิตาปัญญามหัพพลาโหติมหานิสังสา ปัญญาที่สมาธิอบรมดีแล้วย่อมเป็นปัญญาที่มีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ปัญญาปริภาวิตาปริภาวิตังจิตตัง สัมอาสเวหิวิมุตติ จิตที่ปัญญาอบรมดีแล้วย่อมหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย สยที่ทางกามาสวาภวาสวาอวิชชาสวา คือหลุดจากกามาสวะภวาสวะอวิชชาสวะ เมื่อจิต ถูกอบรมด้วยปัญญาดีแล้ว ย่อมหลุดออกมาได้จากอาสวะทั้งหลาย นี่ก็อย่างหนึ่ง อย่างหนึ่งทรงแสดง ลักษณะของปัญญาที่อบรมดีแล้วว่า เพราะปัญญาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา ในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ในสูตรทั้งหลายมีมากสำหรับข้อความอันนี้ เมื่อ สิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ก็ต้องตอบว่าคือเห็นได้ว่ามันเป็นทุกข์ เมื่อไม่เที่ยงอะไรเป็นทุกข์ควรหรือจะเห็นว่าเป็นเราหรือเป็นของของเรา ก็เห็นได้ว่ามันไม่เป็นเราไม่เป็นของของเรา เมื่อปัญญาเห็นอยู่อย่างนี้ก็เรียกว่า เป็นปัญญาที่อบรมจิตเป็นอย่างดีแล้วจิตก็พ้นจากอาสวะ จึงสรุปความว่าหลุดพ้นจากอาสวะเพราะปัญญาเห็นซึ่งไตรลักษณ์ ใน ขันธ์ทั้งห้าเป็นต้น เพื่อนอกจากจะเห็นในขันธ์ทั้งห้าแล้วจะเห็นใน ธรรมอันอื่นก็ได้เหมือนกันเพราะมัน เป็นอย่างเดียวกัน ตัวสิ่งใดเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือ แล้วก็ไปเห็นไตรลักษณ์ในสิ่งนั้นๆแล้วจิตก็ย่อมหลุดพ้นจากสิ่งนั้นๆ อย่างว่าเมื่อเห็นอยู่อย่างนี้ ก็ย่อมเบื่อหน่ายในรูปเบื่อหน่ายในเวทนาเบื่อหน่ายในสัญญาเบื่อหน่ายในสังขารเบื่อหน่ายในวิญญาณ นิพพินทังวิรัชติ เมื่อเบื่อหน่ายก็คลายกำหนัด วิราคาวิมุตติ เพราะคลายกำหนัดย่อมหลุดพ้น คือหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่มีอุปาทาน นี่เป็นอันว่าจะต้องพยายามเจริญ การเห็น ไตรลักษณ์ในสิ่งอันเป็นที่ตั้งความยึดถือ อีกแนวหนึ่งกล่าวไว้อย่างง่ายๆว่า เพราะการเป็นอยู่โดยชอบ ตลอดเวลา นี่คล้ายๆกับว่าในระยะยาวหรือระยะ ที่จะเป็นอยู่เป็นประจำตลอดเวลา ให้ถือหลัก อัฏฐังคีกมรรคให้เป็นอยู่โดยชอบ8ประการ ซึ่งไปศึกษาได้จากคำว่าอัฏฐังคีกมรรค ดังพระบาลีที่ว่าสเจเมภิกขเวภิกขุสัมมาวิหรยุง ภิกษุ ทั้งหลายถ้าภิกษุทั้งหลายเหล่านี้จักพึงเป็นอยู่โดยชอบไส้ สุญโยโลโกอรหันเตหิอัสสะโลกก็ไม่ว่างจากพระอรหันต์ คือหลุดพ้นจากอาสวะนั่นเอง เพราะว่าการเป็นอยู่โดยชอบโดยหลัก8ประการในอัฏฐังคิกมรรคนั้นมันก็เป็นการไม่เติมเชื้อบูด หรือเชื้อหมักหมมให้แก่อาสวะอีกต่อไป มันก็จางของมันไปได้เองเหมือนเราหมักดองของหมัก เมื่อไม่เติมเชื้อหมักอยู่มันก็จางไปจางไป ทีนี้ก็ดูต่อไป ถึงอาการที่ ความหลุดพ้นนี้จะเกิดขึ้นเอง ในเมื่อมีการกระทำอันถูกต้อง เราจะไปเจตนาไม่ได้จะไปบังคับไม่ได้มันไม่ใช่สิ่งที่เจตนาได้ไม่เหมือนกับการรักษาศีลเราจะเจตนารักษาศีลก็ได้ ก็รักษาให้มีศีลอยู่ได้ด้วยเจตนา แต่การหลุดจากอาสวะนี่จะไปเจตนาเหมือนกับงดเว้นศีลสิกขาบทนั้นมันทำไม่ได้ จึงได้แต่การประพฤติปฏิบัติให้ถูกต้องแล้วมันก็เป็นไปเอง จึงมี พระพุทธภาษิต กล่าวไว้ในข้อนี้ว่าภิกษุทั้งหลาย กิจของภิกษุที่ต้องรีบทำมีสามอย่าง คืออธิศีลสิกขาอธิจิตตสิกขาอธิปัญญาสิกขา ภิกษุนั้น ไม่มีฤทธิ์ไม่มีอานุภาพ ที่จะบันดาลว่าจิตของเราจงหลุดพ้นจากอาสวะเพราะไม่มีอุปาทาน ในวันนี้ ในพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้ดังนี้เลย ที่ถูกย่อมมีเวลาอันเหมาะสม ซึ่งเมื่อภิกษุนั้นปฏิบัติไปปฏิบัติไปแม้ในศีลอันยิ่งในจิตอันยิ่งในปัญญาอันยิ่ง จิตก็จักหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเพราะไม่มีอุปาทานได้เองดังนี้ ข้อที่ควรสังเกต มีอยู่คำหนึ่งคือว่าย่อมมีเวลาที่เหมาะสม คือมีเวลาที่ประจวบเหมาะ ของการปฏิบัติ เช่นในการเป็นอยู่ด้วย อัฏฐังคิกมรรคทั้งแปด เมื่อเป็นอยู่อย่างนี้ก็จะถึงเวลาอันหนึ่งหรือขณะหนึ่งซึ่งเรียกว่าเหมาะสม ที่จิตจะหลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลายเหล่านั้นได้เอง เหมือนกับว่าเราก็ทำให้ถูกต้องอยู่เสมอเท่านั้น อย่างในโพชฌงค์ทั้งเจ็ด เมื่อได้กระทำอุเบกขาสัมโพชฌงค์ให้เป็นไปอย่างดีแล้วมันก็ถึงเวลาเหมาะสมได้เอง นี่ก็เป็นสิ่งที่ควรจะรู้ไว้ว่ามันเป็นความลับ ของธรรมชาติที่เกี่ยวกับธรรมะ นี้ในระดับนี้ สิ่งที่เรียกว่าอาสวะจักได้กล่าวโดยละเอียดเมื่อถึงคำนั้น